ตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทคุมตัวนางสาวปาลินทองทรัพย์ นางสาวโชติกานาคโต นางสาวกนิกาแพรลือ และนางสาวรัชนันท์เหมืองประเทศ ผู้ถูกกล่าวหาในคดีพลีมายามาสอบปากคำ โดยทั้งหมดถูกดำเนินคดีในฐานความผิดโดยทุจริตหรือหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน โดยนางสาวรัชนันท์หรือนิ่มพลีมายา หญิงสาวที่ถ่ายรูปคู่กับรถในโชว์รูมกล่าวว่า มาให้ปากคำเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าได้ซื้อรถหรือยัง นางสาวรัชนันท์ตอบว่ายังไม่ได้ซื้อและไม่กังวล เพราะทำงานหาเลี้ยงครอบครัว และได้ลงทุน หกพัน บาท และได้กำไร สิบห้า ล้านบาทจริง โดยมีหลักฐานทุกอย่าง ซึ่งหลักฐานทุกอย่างนั้นนำให้ตำรวจหมดแล้ว
ได้จริงค่ะ
ลงทุนสามสามพันนะคะ เลยลงทุนหกพันได้สิบห้าล้าน
วันนี้เราเตรียมเงินประกันมาเตรียมเงินประกันมาไหมครับผม
ทำไมถึงได้เงินเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ให้เร็วๆจะได้ไม่เสียเวลาครับถ้าเราไม่ให้การตำรวจก็ต้องถามอีกแต่เราให้การมันก็จะเร็ว ให้การตามข้อเท็จจริงนะครับ ให้การหมดเนาะ เดี๋ยวทางที่ทนาย